4 ประโยชน์ของโยเกิร์ต โอ้โห ที่คุณเห็นแล้วคุณต้องทึ่งเลยนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าบางทีทานแทนนมได้เลยค่ะ โอ้พี่ปลาคะโยเกิร์ตมันมีประโยชน์มากเลย หนูบางครั้งเนี่ยหนูทานนมไม่ค่อยได้ หนูจะทานโยเกิร์ตได้หรือไม่คะ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้แล้วนะคะ มาฟังพี่ปลาเลยค่ะ 4 ประโยชน์ของโยเกิร์ตนะคะ ที่บอกเลยว่าเราจะได้รับผลมากกว่าการดื่มนมสินะคะ เชื่อไหมคะว่าโยเกิร์ตเขามีกระบวนการผลิต โยเกิร์ตนี่จากนมนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากเลย เรามาดูกันเลยค่ะ เราสามารถทำโยเกิร์ตกินเองได้ง่ายง่ายๆเลยนะคะ ถ้ามีเชื้อโยเกิร์ต แต่ถ้าใครไม่มีเชื้อโยเกิร์ต เราก็สามารถใช้วิธีการหมักน้ำตาล เพื่อให้เชื้อจุลินทรีย์เจริญเติบโตในนมแทนได้นะคะ ทำได้โดยการผสมน้ำตาลเข้ากับนม แล้วก็ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติ 2-3 วันค่ะ หลังจากนั้นให้นำส่วนผสมมาผ่านความร้อนก็จะได้เชื้อโยเกิร์ตนะคะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ วิธีการผลิตโยเกิร์ตจากนม ข้อที่ 1 ก็อุ่นนมสดนะคะ แล้วก็เติมนมผงลงไปค่ะ จากนั้นตั้งไฟไว้ที่ 95 องศาเซลเซียส ระยะเวลานี้ 5 นาที แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ข้อที่ 2 ลดอุณหภูมินะคะ ให้เหลือ 45 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นเติมเชื้อโยเกิร์ตลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้โยเกิร์ตโฮมเมดแล้วนะคะ จะรับประทานแบบเปล่าๆ หรือจะเพิ่มประโยชน์โดยการใส่ผลไม้หรือซีเรียลพี่ปลาบอกมันอร่อยนะคะ อร่อยไม่แพ้กันเลย โยเกิร์ตมันมีประโยชน์มากมายจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ วิธีการผลิตโยเกิร์ตจากนมนี่ก็ไม่ยากเลยค่ะ แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ หลายคนชอบทานโยเกิร์ตมาก โดยเฉพาะโยเกิร์ตมีประโยชน์ หลายคนต้องการลดน้ำหนักแล้วก็ให้ผิวพรรณดี เพราะฉะนั้นเลือกทานโยเกิร์ตที่เกิดประโยชน์กับร่างกายของคนเรานะคะ อย่าลืมค่ะ โยเกิร์ตมีประโยชน์มากมาย ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องของประโยชน์ของโยเกิร์ตค่ะ มาฟังกับพี่ปลาเลยนะคะ 4 สุดยอดประโยชน์ดีๆ จากการรับประทานโยเกิร์ตนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าโยเกิร์ตเป็นได้ทั้งของทานเล่น ผสมกับธัญพืช หรือเราจะใส่สลัด เนื่องจากยังไงคะทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มาก โดยประโยชน์ที่เด่นชัดของโยเกิร์ตมีอยู่ด้วยกัน 4 ข้อก็คือ ข้อที่ 1 บอกเลยนะคะ โยเกิร์ตเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีค่ะ ในโยเกิร์ต 1 ถ้วยนั้นมีโปรตีนมากกว่านม 20% จึงเป็นอาหารทางเลือกของคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งเราสามารถเติมผลไม้ลงไปเพื่อเพิ่มวิตามินและก็เกลือแร่ได้อีกด้วยค่ะ ทำให้การกินโยเกิร์ต1ถ้วยอิ่มท้องมากกว่าการดื่มนม1กล่องนะคะ เพราะอะไรเหรอคะคำถามนี้พี่ปลาตอบง่ายๆเลยค่ะ เพราะร่างกายจะได้รับโปรตีนจากนม แล้วก็กากใยจากผลไม้ หรือธัญพืชที่เติมลงไปในโยเกิร์ตนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ปลาบอกเลย ถ้าเราทานเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติได้จะดีมากเลย เพราะว่าอะไรล่ะคะ การทานโยเกิร์ตรสธรรมชาติเนี่ยก็ไม่ทำให้เราเนี่ยได้รับอะไรคะ ได้รับน้ำตาลจนมากเกินไป แล้วก็ไม่เพิ่มทำให้เราอ้วน ตอนนี้นะคะ โยเกิร์ตมีรสชาติต่างๆอร่อย แล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะ ข้อที่2 โยเกิร์ตอุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุค่ะ ในโยเกิร์ตมีทั้งวิตามิน B2 แล้วก็ B12 ที่ช่วยสร้างเม็ดเลือด แล้วก็บำรุงระบบประสาท ทำให้ร่างกายแข็งแรง ลดอาการกล้ามเนื้อแข็งเกร็งและก็กระตุก นอกจากนี้นะคะ โยเกิร์ตยังอุดมไปด้วยแคลเซียมและก็ฟอสฟอรัส ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะ เพราะแคลเซียมเป็นองค์ประกอบของกระดูกและก็ฟันทั่วร่างกายเลยนะคะ อันนี้สำคัญจริงๆเลยค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า โอ้โห โยเกิร์ตเนี่ยมันช่วยในเรื่องนี้ได้ดีมากค่ะ แต่การรับประทานเฉพาะแคลเซียมนั้นร่างกายจะไม่สามารถนำไปใช้ได้โดยตรงนะคะ เพราะต้องใช้แมกนีเซียมและก็ฟอสฟอรัสเป็นตัวช่วยค่ะ จึงจะสามารถนำแร่ธาตุเข้าไปซ่อมแซมกระดูกและฟันได้ เป็นไงคะ เราสามารถหาได้จากธัญพืชที่ไม่ขัดสี ถั่วอัลมอนด์และก็กล้วย เพียงนำวัตถุดิบเหล่านี้นะคะ มารับประทานพร้อมกับโยเกิร์ตก็จะทำให้ร่างกายเราได้รับประโยชน์จากโยเกิร์ตเต็มที่มากๆเลยค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกอยู่นะคะ ในปัจจุบัน วิทยาศาสตร์การอาหารก้าวหน้ามากเลยค่ะ สามารถเติมวิตามินอื่นๆลงไปเพิ่มได้ เช่น วิตามินดี ที่ช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง เห็นได้จากโยเกิร์ตที่จัดจำหน่ายในประเทศไทยนะคะ ซึ่งอันที่จริงแล้วร่างกายสามารถสังเคราะห์วิตามินดีเองได้ ด้วยการออกมารับแดดในตอนเช้า แต่สภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ บางครั้งนะคะ โอกาสในการรับแสงแดดก็ลดน้อยลง โดยเฉพาะคนที่เป็นไงคะต้องเข้าทำงานเร็ว โอ้โห ในภาวะปัจจุบันนะคะ ต้องแข่งขันกับเวลา เราต้องต่อสู้กับสิ่งต่างๆ บางคนก็ทำงานเข้าแต่เร็วเลยนะคะ แล้วออกมาก็มืดแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ถึงตอนนี้แล้ว พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องของโยเกิร์ตเลยนะคะ โยเกิร์ตมีประโยชน์จริงๆ มาฟังพี่ปลาเลยนะคะ ข้อที่ 3 โยเกิร์ตช่วยให้หน้าใสค่ะ ถ้าขับถ่ายสะดวกลำไส้สะอาด ใบหน้าของเราก็ต้องใสอย่างแน่นอน แต่เรารู้หรือไม่ว่าโยเกิร์ตนั้นสามารถนำมาพอกหน้าเพื่อบำรุงผิวพรรณ และบรรเทาอาการอักเสบของสิวได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งโยเกิร์ตเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากธรรมชาติ ไม่มีสารตกค้าง และก็ไม่เป็นอันตรายต่อผิว อีกทั้งยังช่วยให้ผิวนุ่มขึ้นค่ะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ พี่ปลาบอกเลยค่ะ แต่ก็ต้องควรระวังพวกเป็นยังไงคะ ปริมาณผลไม้หรือซีเรียลที่ใส่ลงไป เพราะหากใส่มากเกินไปก็อาจทำให้ร่างกายของเราได้รับน้ำตาลในปริมาณที่สูง แล้วก็ถ้าเราทานต่อเนื่องเป็นประจำก็จะอ้วนได้นะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าอันนี้สำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นโยเกิร์ตช่วยให้หน้าของเราเนี่ยสาวสวยใสนะคะ สาวๆต้องชอบแน่นอน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเราทานโยเกิร์ตเราก็อย่าเอาประเภทที่มันมีน้ำตาลมากเกินไป เพราะจะทำให้น้ำหนักของเราขึ้นได้ค่ะ ข้อที่ 4 โยเกิร์ตช่วยทำให้ขับถ่ายสะดวกนะคะ ในโยเกิร์ตจะประกอบไปด้วยแบคทีเรียซัลโมเนลลาค่ะ อีโคไล แล้วก็โคลิฟอร์ม พี่ปลาบอกเลยนะคะ เขาเป็นแบคทีเรียที่ดีต่อร่างกาย ช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายนี่ขับถ่ายออกมาได้สะดวกมากขึ้น รวมถึงอะไรคะ รักษาการท้องผูก เพราะจะทำให้อุจจาระนิ่มลง นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการท้องเสียได้ดีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ การที่เราจะเลือกรับประทานโยเกิร์ตชนิดใด หรือว่าประโยชน์อย่างไร และสิ่งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ต้องการให้ผิวพรรณดี การที่โยเกิร์ตช่วยทำให้เราขับถ่ายสะดวก ขับถ่ายมาดีขึ้นนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ อย่าลืมนะคะ ผิวพรรณของเราจะสวยใสได้ก็คือสุขภาพร่างกายของเราข้างในจะต้องดี พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ทาน สิ่งที่เสริมหรือช่วยทำให้ผิวพรรณของเราดีมากขึ้นนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือโยเกิร์ตค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อหรือยังล่ะคะว่าโยเกิร์ตเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ แล้วก็เราอาจจะได้รับได้มากกว่าการดื่มนม คือถ้ามีใครที่ทานนมธรรมดาไม่ได้ไม่ชอบนะคะ ก็อยากจะให้หันกลับมาทานโยเกิร์ตกันค่ะ แล้วเราจะรู้ว่ามันมีประโยชน์กับร่างกายของเรามากมายจริงๆ เห็นไหมล่ะคะ แทนที่จะได้ประโยชน์จากโยเกิร์ต ถ้าเราทานโยเกิร์ตนะคะ นี่พี่ปลาต้องเน้นย้ำมากๆเลยค่ะ ถ้าเราทานโยเกิร์ตและใส่พวกซีเรียลหรือปริมาณผลไม้มากเกินไป เราก็อาจจะเสี่ยงต่อการที่เป็นภาวะว่าโรคเบาหวานซะก่อนเพราะน้ำตาลในเลือดสูง แต่ยังไงก็ตามนะคะ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องกังวล ถ้าเราดูแลสุขภาพได้ดี ก็คือรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะถ้ารับประทานในปริมาณที่พอเหมาะก็จะมีประโยชน์กับร่างกายแน่นอน เนื่องจากโยเกิร์ตนี่มีประโยชน์มากๆนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่ามันอยู่ที่การดูแลรักษาตัวของเราเองนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพของเรามากๆค่ะ ถึงตอนนี้แล้วเหมือนเดิมนะคะ พี่ปลาก็อยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ แล้วแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ